คุณแม่วัยสาวอายุ สามสิบเอ็ด ปีมีลูกแล้ว เก้า คน ลั่นไม่อยากเสียยีนส์ดีๆของสามีไป ตั้งเป้าอยากมีเพิ่มอีก ให้ครบปีนักษัตรเสริมสิริมงคล เว็บไซต์ Oriental Daily ได้รายงานเรื่องราวเมื่อเร็วๆนี้ มีคุณแม่ยังสาวรายหนึ่งกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ของจีน หลังจากเธอแชร์รูปครอบครัวที่ทำเอาผู้คนถึงกับประหลาดใจ เพราะเธอมีลูกถึง เก้า คนในช่วงเวลา สิบสาม ปี ซึ่งเธอยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ เพราะเธอตั้งเป้าจะมีลูกให้ครบ สิบสอง นักษัตรเพราะไม่อยากเสียยีนส์ดีๆของสามีไป ตามรายงานของสื่อจีนระบุว่านางเทียนวัย สามสิบเอ็ด ปี ได้พบกับนายเจ้าผู้เป็นสามี ในตอนเรียนชั้นมัธยมปลาย ซึ่งหลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัยทั้งคู่ได้แต่งงานกันทันที และในปี สองห้าห้าสาม เธอก็ได้ให้กำเนิดลูกคนแรกเป็นทารกเพศหญิง จากนั้นเธอตั้งเป้าที่จะมีลูกชายต่อไป และในปี สองห้าห้าห้า เธอได้ให้กำเนิดทารกฝาแฝดเพศชายในช่วงเวลานั้นเธอค่อนข้างพอใจกับชีวิตครอบครัว มีลูกที่น่ารักสามคน และธุรกิจสามีก็กำลังเติบโต แต่เธอยังคงรู้สึกเหงาอยากเห็นเด็กๆมาวิ่งเล่นภายในบ้าน เธอตั้งเป้าหมายมีลูกเพิ่ม ซึ่งสามีก็เห็นด้วยในเรื่องนี้ เธอจึงตั้งครรภ์ลูกคนที่สี่เป็นทารกเพศหญิง หลังจากนั้นเธอให้กำเนิดลูกอีกสี่คนในอีกสี่ปีติดต่อกัน และคนล่าสุดเพิ่งคลอดเมื่อปี สองห้าหกห้า ตอนนี้เธอกลายเป็นคุณแม่ลูกเก้าคนที่มีความสุขมากและมีความสุขเพิ่มขึ้นไปอีกในปีนี้ เธอกำลังตั้งครรภ์อีกครั้ง แม้จะคลอดลูกหลายคนแต่รูปร่างของเธอก็ไม่เปลี่ยนแปลง เธอสดใสและมีพลัง และอยากมีลูกจนครบ สิบสอง นักษัตร โดยลูกคนโตและคนเล็กเกิดปีขาน ในขณะที่ฝาแฝดเกิดปีมะโรง ส่วนลูกคนอื่นๆเกิดในปีวอกระกา จอกุลและชวด ซึ่งหมายความว่าเธอยังขาดปีฉลู เถาะมะเสงมะเมียมะแม่ หลายคนอาจสงสัยว่าเหตุใดเธอถึงมีลูกได้เยอะ ในข้อแรกนั้นเธอไม่มีปัญหาเรื่องเงิน เพราะธุรกิจของสามีที่ประสบความสำเร็จทำรายได้ให้มหาศาล พวกเขาอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่ และมีพี่เลี้ยงอีกหกคนมาช่วยเลี้ยงดูลูกๆ ยิ่งไปกว่านั้นเธอไม่ได้เป็นเพียงภรรยาที่อยู่บ้านเฉยๆ แต่เธอยังมีตำแหน่งเป็นผู้จัดการในบริษัทของสามี และยังแบ่งเวลามาดูแลจัดการเรียนการสอนของเด็กๆด้วยตัวเธอเองแม้จะมีบางคนมองว่าเธอเปรียบเสมือนเครื่องจักรผลิตลูก แต่เธอไม่สนใจคำพูดเหล่านั้น เพราะเธอเต็มใจ และเป็นฝ่ายเลือกที่จะมีลูก นอกจากนี้เธอบอกว่าคงน่าเสียดายถ้าต้องสูญเสียยีนส์อันยอดเยี่ยมของสามีไป โดยที่ไม่ให้มีลูกมากกว่านี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ